สองของอดีตตำรวจ ผมไม่รู้จริงไหมเนี่ยเป็นคำกล่าวอ้างหรือเปล่าไม่รู้นะมีคนแจ้งมาเป็นของอดีตตำรวจ ภาค ผู้การจังหวัด รองผู้การจังหวัดอดีตนะ เป็นเมียที่สอง รองผู้การจังหวัด ผมบอกโหมีหน้าล่ะมันไม่กลัวเลย อ๋อ มีแบ็คดีรอซะเลยสิเข้าลงพื้นที่เสร็จจับมาสี่คน สิแต่มุตมีขอบคุณมากครับ จับมาสี่คนเสร็จปั๊บ ไอ้ร้านพรีเวดดิ้งเอามั่งเว้ยไม่กลัว นึกว่ากลับกันแล้วลงอีกรอบหนึ่งจับไปอีกสี่คนครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีครับไม่ต้องกังวลครับพี่ไม่ต้องกังวลเอาพี่ก็คงจะคาใจว่าจะเปิดได้ไหม ถ้าเขาปรับโทษปรับแต่อันนี้มันเป็นคดีอาญาดิ เจ้าของอ่ะอ้างว่าเป็นเจ้าของเป็นคดีอาญาไง
เต้แฉครับพี่เต้อาชีวะแฉบอกว่า ภรรยาที่สองของตำรวจเนี่ยนะ ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไปเป็น เหมือนไปเป็นแบบนอมินีอะนะไปให้พม่าเนี่ยมาเปิดร้าน เสริมสวย นะโดยเนี่ยตั้งตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของเหมือนว่าเป็นแบบ นะตั้งตัวเองเป็นเจ้าของแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาจ่ายเงินเนี่ยเข้าบัญชีพม่าว่าอย่างนั้น โอ้เป็นถึงผู้กำกับเป็นถึงอดีตผู้กำกับเลยว่าอย่างนั้นเขาก็เลยไม่กลัว นะ มันเป็นอย่างนี้ไง นะครับ มันฉลาดเดี๋ยวนี้นายทุนพม่าเดี๋ยวนี้ฉลาดจ้างไทยเป็นนอมินี เห็นไหมให้คนไทย ฟอร์มตัวเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อะไรนะแบบว่า ให้ตัวเองเนี่ยเป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยจ้างตัวเองแต่จริงๆแล้วเป็นเจ้าของ นะครับนี่ไงหนีร้อนมาพึ่งเย็น <coughs> นะซึ่งก็เป็นอาชีพที่เขาห่วงห้ามไม่ให้คนไทยเนี่ยทำอาชีพเสริมสวยเนี่ยนะครับ มันสารพัดอะนะสารพัด กลโกงกลเทคนิคนะมันซึ่งถามว่าเป็นรูปแบบนี้เยอะไหมก็เป็นเยอะเหมือนกันนะ ที่แบบว่าพม่าเนี่ยไปเปิดร้านเองแล้วก็จ้างคนไทยมาเป็นแบบเหมือนเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเจ้าของนะเป็นแค่แบบลูกจ้างพม่าอีกต่างหากทีนึง นะครับเขาจ้างให้มาทำตัวเป็นเจ้าของ แล้วก็จะได้อ้างว่าอ๋อนี่ไงเจ้าของคนไทย นะฮะแหม่ <coughs> แล้วถามว่านะเนี่ยตำรวจอะไร อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ไปว่าตำรวจเขาไม่ได้ นะครับเพราะอย่างเงี้ยเราจะจับยังไงอะ ใช่ไหม มันก็จับยากอะนะฮะ พอจับถ้าไปจับก็ จับไม่เต็มร้อยอะนะ มันก็อยู่ที่คนไทยเองด้วยนะครับ อะไรอย่างเงี้ย นะ เห็นไหมพี่เต้นี่ทำงานดีกว่าสสแก้วตา เยอะเลย ส่วนไอ้พวกก้าวไกลไอ้พวกประชาชนนะพรรคประชาชนจะแก้ปัญหาไงฮะแก้ปัญหาโดยการขึ้นทะเบียนโดยการให้ลูกพม่ามาเรียนอย่างเงี้ยมันใช่วิธีแก้ปัญหาไหมล่ะ นะ <laughs> ถามว่าให้พม่ามันขึ้นทะเบียนแล้วมันจะหมดปัญหาอย่างนี้เหรอพม่ามันก็ไม่มายอมขึ้นทะเบียนหรอก นะมันก็จะขึ้นทำไมอ่ะมันขึ้นแล้วมันได้เงินน้อยอ่ะ มันก็ไม่ขึ้นหรอก นะครับ ใช่ไหม มันก็ต้องใช้วิธีการนี้แหละนะ นี่เห็นไหมมันก็เป็นปัญหาที่แบบอีลุงตุงนางนะเป็นปัญหาพวกนี้ <coughs> ก็ต้องให้พี่เต้นี่แหละจัดการจริงๆน่าจะให้พี่เต้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานนะให้มาดูเรื่องพวกนี้จะได้มาหาวิธีแก้ให้ นะครับเอาจริงๆมันก็แก้ไม่ยากหรอกนะ มันเขาเรียกว่าอะไร ก็ต้องใช้กฎหมายให้มันจริงจังนะ ถ้ามีการมีเขาเรียกว่าเจอคนประพฤติอะไรแบบนี้ก็ต้องจับทั้งคนไทยด้วยจับทั้งพม่าด้วยอะไรเงี้ย นะครับ นะถ้าคุณเป็นนายจ้างคุณก็ต้องแสดงหลักฐานให้ชัดเจนนะว่าคุณมีเงินมีทองมีอะไรไปจ้างเขาจริงหรือเปล่า นะมันไม่ยากหรอกนะวิธีการแก้ นะครับ นะแต่ไม่ใช่วิธีการโดยที่จะไปให้เขาขึ้นทะเบียนนี่มันไม่ใช่วิธีการแก้ นะ <coughs> นะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โหสารพัดวิธีการที่จะโกงกันนะพม่าเนี่ยหนีร้อนมาพึ่งเย็นไหมล่ะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ